เขาเรียกว่าก่อนลำหนึ่งช่วงนี่ รำสวยไม่พอร้องตามน้องนันได้ด้วยนี่น่ารัก
สุดยอดมากครับสุดยอดมาก
ครับขอบคุณรางวัลน้ำใจหนักไหมเนี่ยน้องนันหนักไหม รู้สึกว่าหนักไหม
อยากครับ
ครับหนักไม่เท่าไหร่ที่ผมข้องใจมากเลยนี่รับรางวัลก่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับผม นี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับมามอบความสนุกสนานกันในค่ำคืนนี้น้องอนันต์ไมค์ทองคำนะครับร่วมด้วยกับพวกเราทีมงานสอนสุพรรณโชว์มอบความสนุกสนานกันในค่ำคืนนี้นะครับผม
อะไรนะ
นี่หางเครื่องสาวสวยเขาบอกหางเครื่องของน้องนัน สาวสวยๆทั้งนั้นเลย นี่บรรยากาศแห่งความสุขในค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับ นี่ รับรางวัลก่อนนี่ ครับผม
ขออนุญาตสักครู่นะครับสำหรับขออนุญาต
จ้ะ ขอบคุณแม่ๆด้วยนะครับที่ มอบ รางวัลน้ำใจให้กับน้องนันนะครับ เสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ เมื่อสักครู่นี้ยังไม่หนัก ตอนนี้เริ่มหนักแล้วแหละผมพี่ว่านะ ครับผมขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนี่ที่ให้โอกาสพวกเราได้มามอบความสุขกันในค่ำคืนนี้และแต่พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งค่ำคืนครับแต่ผมจะเปลี่ยนทีมเล่นไป
เอาอีกทีนึงใช่ไหมเอาพวกสองไม่ได้มาเลย
ครับผม จะไม่ได้มา
ด้านขวามือครับ
ด้านขวามือขอเสียงหน่อยจ้า ด้านซ้ายลองด้าน
ไม่อยากให้ตั้งตัวไงนั่น
ยังไม่ทันตั้งตัวเอาน้องนันขอใหม่
เอาละขอเสียงหน่อยครับ
อันนี้เขาเรียกว่าตั้งตัวแล้ว ด้านขวาแล้ว
เมื่อกี้คุณไม่ตกใจนั่งทำอะไรเลย
คุณแม่ไม่ได้นั่งทำอะไรแม่นั่งหลับ
อะไร ซ้ายอย่ายอมขอเสียงหน่อยมา
ขวาและซ้าย
ตรงกลางครับตรงกลางยาวยาวถึงด้านในเลย
ตรงกลาง ครับ
ตรงกลางขอเสียงหน่อยครับ
ซ้ายขวาตรงกลางแล้วทีนี้รวมขอรวม
เอาขอรวมสักหนึ่งรอบนะขอเสียงพี่คมอีกรอบหนึ่งครับ
น้องอนันต์ไมค์ทองคำ ขอบคุณเลยมอบความสุขกันต่อครับผม
โอเค ช่วงนี้ครับเดี๋ยวให้ขอบคุณว่าตามสู่กันต่อแล้วกันนะครับ
ช่วงนี้ให้น้องอนันต์พาไปขึ้นรถไฟซะหน่อย
ได้ไหมครับได้ไหม เอาหัน เอาโย เอาบอกไปไอ้น้องก็มาสื่อกันแล้วนะมาเงาแท้ละน้องแท้ละน้องมีแฟนแล้วไปมีละไปมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรอสัก เอาบ่ มาบ่เอาไหมเอาเปล่า ก็เอาสูงยาวไปกับปาโทบ้านไปเป็นคนรอสมองเห็นแต่ได้เห็นหน้าน้องเห็นจะน้อยขอดมเบิ่งก่อนเห็นจะน้อยขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้นางว่ามีแฟนแล้วไหมมีละเบอร์มีแฟนแล้วไหมมีละเบอร์มีแฟนแล้วไหมเอาไหมคนรอสัก เอาได้บ่ละนะเอามาโยมาเป็นคนงามของพี่ได้ไหม พี่จะมาขึ้นรถไฟก็พี่จะมาขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วพี่บางกอกถึงพี่จะเป็นคนบางนาแต่พาไปมาต่อพี่ไปประจานเลยไอ้นั่นมีบ่ละน้อง ไอ้นั่นมีบ่ละน้องสุขได้สองมองพี่สิพาไปเที่ยวน้องคนเดียวพาไปใส่ก็ได้ใจอายเป็นน้องน้องรักงามน้องในนา รักงามน้องในนาขอสัญญาจริงแท้ขอสัญญาจริงแท้ ที่แท้
เอาชูมือขึ้นมา เซิร์ฟเซิร์ฟเลยพี่น้องเอ้ย
เอาฮันนี่เอาอย่างมาเอาบอก มาสวยขึ้นละนะมางามแท้ละนะ แฟนแล้วไปมีละบอละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสัก เอาบอกมาบอกเอาไหมเอาเปล่าก็เอาสูงยาวไปกับปาโทบ้านไปเป็นคนรอโซเห็นแต่ได้เห็นหน้าน้องเห็นแต่น้อยขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้นางว่ามีแฟนแล้วไหมมีละเบอร์มีแฟนแล้วไหมมีละเบอร์มีแฟนแล้วไหมเอาไหมคนรอสัก เอาได้พอแล้วนะเอามาโย พี่จะมาไปขึ้นรถไฟก็พี่จะมาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วพี่บางกอกถึงพี่จะเป็นคนบางนะแต่พาไปมาออกพี่ไปประจานเออไอ้นั่นมีบอลนะน้องไอ้นั่นมีบอลนะน้องสุขได้สองมองพี่สิพาไปเที่ยวน้องคนเดียวพาไปใส่ก็ได้ใจอายเป็นน้องน้องรักงานน้องในนา รักงานน้องในนาขอสัญญาจริงแท้ขอสัญญาจริงแท้ ฮักที่แท้ ไปกันต่อครับผม